ครับเรายังอยู่กับโค้ชจุ่นจตุพรประมลบานนะครับเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องความเป็นมาเป็นไปของโค้ชจุ่นว่ามีที่มาที่ไปยังไงถึงได้มาทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับซึ่งกำลังจะไปแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เมียนมาโค้ชจุ่นครับมาเมื่อสักครู่เราคุยเรื่องโค้ชจุ่นบอกว่านักฟุตบอลหญิงชุดนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงมากเป็นเป็นเป็นเด็กที่ต้องกระหายในชัยชนะกระหายที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ครับครับ
นะครับแล้ว ตั้งเป้าไว้ขนาดไหนสำหรับทีมน้องๆทีมนี้ในซีเกม
ในซีเกม
ครับ
ตัวผมเองเนี่ยก่อนจะมารับงานเนี่ยก็ ก็ตั้งเป้าว่าเราจะ อยากบอกตรงๆนะในใจเนี่ยมุ่งมั่นว่าอยากจะให้ถึงแชมป์
ครับ อืม
อย่างมาก
ครับ
แต่ฟุตบอลต้องยอมรับฟุตบอลฟุตบอลก็คือฟุตบอล
ครับ
นะครับวันแข่งขันเท่านั้นถึงรู้
อืม
เราเตรียมตัวดีนะครับ เซอร์เฟอร์กี้เคยพูดไว้ว่าคนเตรียมคนทำงานหนักคนเตรียมตัวดีแต่ไม่ใช่บอกว่าจะสำเร็จทุกอย่าง
ครับ
นะครับเอามันเป็นสัจธรรมเลยฮะว่าบางครั้งเราเตรียมคือผมเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยผมจะแบ่งนี้ผมจะทำงานด้วยความตั้งใจเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเหลือให้โชคชะตาฟ้าลิขิต
<laughs>
มันเป็นเรื่องจริงครับเป็นเรื่องจริงทำดีเท่าไหร่บางครั้งมันไม่ถึง
มันต้องเก่งบวกเฮง
บางเอ่อต้องเก่งก่อนต้องเก่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก่งก่อน
ก่อน
ครับ
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้โชคชะตา
อืม
เพราะว่าทราบไหมครับว่าฟุตบอลหญิงเนี่ยมันมัน มันมันยากตรงไหนมันยากตรงจิตใจ
ครับ
เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเตะกับเอ่อที่เวียดนามเนี่ยเวียดนามผมตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เล่นกับเขามาสามปีสี่ปีเอ่อผมไปทำเจอเขาแมตช์แรกเนี่ยเราเสมอเขา
ครับ
บางช่วงเนี่ยเราเล่นดีมากเลยยำเขาเลย
ครับ
แต่บางช่วงเดี๋ยวเขากลับมาบุกเรา
อืม
จิตใจมันยังไม่มั่นคงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผมเป็นเรื่องของ mentality ก็คือเรื่องของสภาพจิตใจความมั่นคงด้านจิตใจ
ครับ อืม
เพราะว่าเราไม่มีการอุ่นเครื่องกับเกมใหญ่ๆ เราไม่ได้เตะกับแมตช์ใหญ่ๆบ่อย
ครับ
นะครับอันนี้สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นผมเผื่อไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
เผื่อสิบเปอร์เซ็นต์คืออ่ะเผื่อว่าแค่เหรียญเงินเหรียญทองอีกสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะ ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> แต่เชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับก็คงจะหวังให้ทีมน้องๆฟุตบอลทีมหญิงทีมนี้ได้แชมป์ซีเกมนะครับเหมือนกับที่หวังไว้กับทีมฟุตบอลชายเหมือนกันเพราะว่าเราผิดหวังมาสองครั้งโค้ชจุ่นครับ อยู่กับน้องๆผู้หญิงเยอะๆคือเหมือนมีลูกสาวอีกสิบกว่าคนเพิ่มขึ้นมา
ครับ
นักฟุตบอลมีงอนไหมเพราะผู้หญิงเนี่ยอุปนิสัยอย่างน้อยต้องมีเรื่องงอนเรื่องขี้น้อยใจเรื่องอะไรเงี้ยมีเคยงอนโค้ชจุ่นบ้างไหม
ทุกคนที่ที่ที่ไม่ที่ที่ไม่เคยเข้ามาอยู่ในวงการฟุตบอลหญิงชุดนี้นะครับผมไม่รู้ชุดอื่นไม่รู้
ครับ อืม
สมัยที่ผมทำแล้วกันที่ผมทำเคยมาทำช่วงปีสองพันสิบครั้งหนึ่ง
อืม
ครั้งนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า ผมอยู่เขาพวกเขายังไม่มีให้เห็นว่าเขามีปัญหากัน
ครับ
ก่อนครั้งแรกที่เข้ามาปีสองพันสิบโอเคอาจจะมีรุ่นพี่รุ่นน้อง แต่วันนี้เราเราได้คุยกับเขาได้พูดได้คุยได้สั่งได้สอนกันได้เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นพ่อเป็นลูกกันในบางครั้งนะครับ
อืม ครับ
ไม่มีฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีปัญหานิดนึงเรื่องของรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
ครับ
ที่รุ่นน้องที่ขึ้นมาใหม่เลย
อืม
ตอนนี้เรามีดาวรุ่งอายุสิบแปดอยู่หนึ่งคนสิบเก้าอยู่หนึ่งคนที่จะมีแววเป็นระดับ top เมืองไทย
ครับ
เรามีเด็กอายุยี่สิบสองคนหนึ่งน่าจะเป็น top เมืองไทยเร็วๆนี้
อืม
เพราะฉะนั้นพวกนี้เกรงใจ
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาแต่เกรงใจ
อืม
พี่เขายังไม่ว่างเลยรีบให้แล้ว
<laughs>
เพราะว่าเห็นพี่ไปวิ่งวิ่งผ่านมาต้องให้แล้ว
เอาให้ก่อนเลย
เมื่อวานเพิ่งดุไป
<laughs>
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเด็กไทยเราเรามี senior junior ไม่เหมือนฝรั่ง
ครับ
ฝรั่งเขาไม่สนใจ
เขาจะเป็นระบบอาชีพไปเลยไม่สนจะเล่นตามระบบ
ครับเขาไม่สนใจว่าเล่นตามวิธีการเล่นตามจังหวะแต่วันนี้เราพูดคุยแล้ว
อืม อืม
น้องๆน่าจะเข้าใจครับ
ครับ
ก็เรื่องงอนเรื่องเรื่องมีปัญหากันในทีมตัดไปได้ครับสำหรับที่ผมมาทำนะครับ
ครับ
ผมผมมั่นใจว่าพวกเขา หนึ่งเดียวเป็นหนึ่งเดียว
อืมแล้วกับน้องสามคนที่ไปเล่นลีกที่ญี่ปุ่นตอนนี้เรียกกลับทีมมาหรือยัง
อ๋อกลับมาครับกลับมาแล้วครับกลับมาตั้งแต่วันที่สิบสาม
ครับ
สิบสามพฤศจิกายนเนี่ยน้องๆกลับมาสามคนเป็นกำลังสำคัญมากแต่น่าเสียดายที่พิสมัย
ครับ
ที่เป็นศูนย์หน้าเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งเมืองไทยพูดง่ายๆพิสมัยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเบอร์หนึ่งเมืองไทยเลยพอดีโชคไม่ดีไปผ่าไปเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วก็
ครับ
เจ็บ
เจ็บ
ผ่าตัดซ้ำครั้งที่สอง
โอ้โห
ข้างเดิม
ครับ
ผ่าข้างเดิมแล้วเข้าซ้ำครั้งที่สองเพราะฉะนั้นต้องฟื้นฟูระยะหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าเดือนนะครับก็ยังยังไม่ได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คงจะไม่ทันซีเกม
ไม่ทันครับแต่ผมเชื่อว่าในรายการต่อไปจากซีเกมเอเชียนคัพเนี่ยน่าจะทัน
อืม ครับอืมครับแล้ว ตอนนี้นักเตะทั้งหมดเหลือประมาณยี่สิบเจ็ดคน
ครับ
เราจะต้องตัดให้เหลือ
ยี่สิบคน
ยี่สิบหก
ยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบคนจะต้องหายไปเจ็ดคน
ครับ
โหแล้วจะประกาศผลเมื่อไหร่
ก็น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยฮะ
ครับ
ยี่สิบห้านี้
ยี่สิบห้าก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันครับท่านผู้ชมครับเหลือไม่กี่วันวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ครับ
นะครับโหเหลือสี่วัน
ก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องหนักใจมากครับ
หนักใจไหมถามจริง
หนักใจมากครับ
อืม
หนักใจมากเพราะว่าเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ดีใจดีเหลือเกิน
อืม
ต้องขอบคุณโค้ชคนที่คนที่แล้วนะครับโค้ชที่ผ่านมาเลือกตัวผู้เล่นเข้ามา
ครับ อืม
น้องมีแววมากครับน้องมีแววที่จะพัฒนาขึ้นไปเป็นกำลังหลักในอนาคตแน่นอน
ครับ ครับ อืม
ตอนนี้เราก็ต้องชั่งใจกันว่า
ครับ
บางคนมีประสบการณ์สูงมาก
ครับ
นะครับน้องบางคนมีประสบการณ์สูงมากอย่างสุภาพรแก้วแบนเนี่ย เล่นทีมชาติมาแล้วสิบกว่าปีสิบสาม
ครับ
สิบสี่ปีตอนนี้อายุแค่ยี่สิบแปดเองอายุยังไม่เยอะ
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่ามีบาดเจ็บรบกวนหลายที่ ก็เลยทำให้ ก็ก็ยังเป็นกำลังหลักเรา
ครับ
ผมก็มองว่ามีประสบการณ์สูงมากน่าจะเป็นประสบการณ์ช่วยเหลือเราในทัวร์นาเมนต์นี้
อืมครับ
แต่น้องๆบางคนเนี่ย จำบางบางครั้งต้องจำทำใจก็ต้องตัดชื่อคราวนี้ก่อนแต่จริงๆแล้วฟุตบอลรายการนี้แค่สิบสี่วันนะครับสิบสี่วันไม่ใช่หมายความว่าน้องๆที่ว่าหลุดออกไปจะหมดความหมาย
ครับ คือไม่ใช่จะหมดอนาคตเลย
ไม่ไม่เกี่ยวเลยแค่สองอาทิตย์
อืม ครับ
ให้พี่ๆเขาเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวสองอาทิตย์กลับมาค่อยกลับมาซ้อม
อื ม ครับ
ทัวร์นาเมนต์หน้าเดือนพฤษภาเอเชียนคัพเนี่ย น้องๆพวกนี้
ครับ
จะเป็นกำลังหลักของทีมอย่างแน่นอน
อืมครับท่านผู้ชมก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของกีฬาครับเวลาคัดตัวจะต้องมีคนที่สมหวังและผิดหวัง เนี่ยเดี๋ยวจะถามโค้ชจุนคำถามสำคัญเลยคือสมัยผมเป็นนักเตะเนี่ย เวลาเราไปคัดบอลอย่างฟุตบอลถ้วยอย่างเงี้ยไปคัดบอลโหมีมาประมาณสามสิบคนเอาจริงๆแค่ยี่สิบสอง
ครับ ครับ
ก็ต้องมีการตัดอีกขนาดเราเป็นเพื่อนกันเลยยังมีเพื่อนว่า โอ้โหถ้าไอ้นี่มันโดนตัดไปแล้วเราจะพูดอะไรยังไงโค้ชจุนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ตัดรายชื่อด้วยเองจะเป็นคนบอกด้วยตัวเองไหม
ครับก็ถ้าส่วนส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างนี้น้องๆพวกนี้ผมก็พูดด้วยตัวเอง
อืม
บอกด้วยตัวเอง
ทำใจได้ไหม
ทำใจได้ครับทำใจได้ก็ครั้งที่แล้วที่ไปเอเชียนเกมก็แบบนี้ฮะก็มีเสียน้ำตากันบ้างเล็กน้อยนะครับ
ครับ อืม
แต่มัน เราต้องเราต้องแต่น้องผมเชื่อว่าลูกศิษย์ผมน้องๆเด็กๆเนี่ยเขาเข้าใจผมว่าผมเนี่ย เอ่อไม่มีเอ็นเอียงไปทางใด
ครับ
ครับแล้วก็
ก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้า
ซื่อสัตย์ในอาชีพเราด้วยแล้วก็ซื่อสัตย์กับน้องๆด้วย
ครับ ครับอืมน้องๆก็คงจะรับรู้นะครับก็คงจะเข้าใจดีถ้าหมดเรื่องตัดตัวไปแล้วคราวนี้พอได้ครบยี่สิบคนสุดท้าย ทีมไหนน่ากลัวที่สุด
เออ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ
ครับ
ทีมทีมเราตอนนี้เราพัฒนาการได้ได้ดีนะครับ แต่เราเป็นห่วงเรื่องเรื่องของจิตใจเมื่อกี้ที่ผมบอกไป
ครับ
ทีมที่น่ากลัวนะครับเวียดนาม
เวียดนามนะอ่ะ
เวียดนามเขาไปอุ่นเครื่องที่เอ่อไปเก็บตัวอยู่ที่เกาหลีใต้
ครับ
ตอนนี้ไปเก็บตัวอยู่ที่จีนล่าสุดผมอ่านข่าว นะครับไปเก็บตัวที่จีนเอ่อไปอุ่นเครื่องกับทีมที่มันเขาเรียกว่าไงทีมที่มันมีความสามารถแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
แข็ง แข็งแข็งอืม
เอ่อทีมเมียนมาไปเก็บตัวอยู่ที่ญี่ปุ่น
โอ้โห
นะครับไปซ้อมที่ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เอานักเตะลูกครึ่งสัญชาติอเมริกันเข้ามาสิบสามคน
ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นสายนู้นนะครับผมบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะใครจะเป็นที่สอง
ครับ
คือเราตั้งใจว่าเราอยากจะเป็นที่หนึ่งในสาย
อืม
อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับ
อืมครับ
เราคงอยากจะเป็นที่หนึ่งในสายเพื่อความมั่นใจ
อืม
เพื่อไปเจอที่สองฝั่งนู้น
อืมเวลาตัดเชือกได้ง่ายหน่อย
แต่ผมว่ามันใกล้เคียงกัน
น่าจะง่ายนะ
สามสามสามทีมฝั่งนู้นใกล้เคียงกัน
ครับ
ถ้าฟิลิปปินส์เขาบอกผมเหมือนที่เขาบอกนะครับ เหมือนที่เขาบอกแล้วเขาทำนะครับเอาลูกครึ่งอเมริกันมาสามคนสิบสามคน
ครับ อ่าฮะ ครับ
ไม่อ่อนแน่
โอ้โหก็เกือบทั้งทีมละ
ครับทั้งทีมครับ
สามคนเนี่ยตัวจริงหนึ่งแล้วก็ตัวสำรองอีกสองสิบสามคน
ไม่เอาสิบสิบสิบสามคน
สิบสามคนเลย
สิบสามคนนะเป็นลูกครึ่งอเมริกันที่เรียนอยู่
โอ้โห
มหาลัยที่นู่น
ครับโหก็เอาเอากลับมาโอ้โหตายแล้วและอเมริกานี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เล่นในลีกมหาลัยเขา
ไม่ใช่เบาๆแล้วนะท่านผู้ชมครับหนักมาก แล้วเรื่องการเตรียมพร้อมการที่จะต้องเราจะต้องไปอยู่ที่นู่นก่อน เราจะเดินทางไปถึงที่นู่นวันที่เท่าไหร่
ครับโชคดีครับโชคดีอย่างหนึ่งคือว่าเราเดินทางวันที่หก
ครับ
นะครับต้องขอบคุณทางโอลิมปิกด้วยนะครับที่ส่งเราไปตั้งแต่วันที่หก
อืม ครับ
เอ่อวันที่หกเราโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือเราเตะเป็นสายบีเตะวันที่สิบสอง
โอ้มีเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
เป็นเวลาที่เหมาะสมมากหมด
น้องก็เป็นผู้หญิงเนี่ยบางเรื่องเขาจะกล้าคุยกับโค้ชจุนไหม
โอ้ดีมากคำถามขอบคุณมากครับ
อืมครับ
ผมโชคดีครับพอดีผมเนี่ยมีมีลูกศิษย์คนหนึ่งเมื่อปีสองพันสิบเนี่ยเล่นเขาเล่นทีมชาติด้วย
ครับ
น้องมิมธิดารัตน์วิราสุขุ
ครับ
เรียนซีผ่าน C license แล้ว นะครับเออพอดีวันนี้ตอนที่ C license เนี่ยผมเป็นคนสอนโค้ช
อืม
ผมเป็นวิทยากรสอนโค้ช
ครับ
น้องธิดารัตน์เนี่ยโค้ชธิดารัตน์เนี่ยเรียกเขาเรียกโค้ชแล้วธิดารัตน์
เออเป็นโค้ชแล้ว
เอ่อเป็นเด็กที่มีแววที่จะเป็นโค้ชผู้หญิง
ครับ
นะครับก็เลยพาเข้ามาเป็นสตาฟโค้ชด้วย
อืม
วันปีสองพันสิบเป็นผู้เล่น
ครับ
ปีนี้มาเป็นโค้ชเป็นผู้ช่วยโค้ช
โอ้
ตรงนี้แหละครับสำคัญเมื่อกี้ที่คำถามว่าผมจะ เข้าไปยุ่งย่ามอะไรเขาได้ไง
อืม
ผมมีสตาฟโค้ชมีโค้ชเสกสรรเสวกสูตรเป็นโค้ชผู้รักษาประตูมีโค้ชเจเลนสวรรณมีโค้ชพักประพลคำซับเป็นนักฟิตเนส
อ่าประตู
โค้ชผู้ชายทุกคนห้ามเข้าห้องเด็กเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาดเลยเป็นกฎเหล็ก
ใครเข้าใครเข้าคุณออกไปจากทีมผม
ครับอืมอันนี้เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมเลย
นะครับ ใช่ครับใครเรียกเด็กเข้ามาในห้องคุย คุณออกจากทีมผมไป
ครับ
น้องมิม คนเดียวเป็นผู้หญิงด้วยกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่รุ่นพี่เป็นรุ่นพี่เด็กๆเข้ามีอะไรที่ผมอยากจะรู้หรืออยากจะให้เข้าไปสัมพันธ์กับเด็กให้เข้าไปคุยกับเด็ก
ครับ อืม อืม
เป็นคนประสานให้ผมหมดทุกอย่างเรื่องเด็กผู้หญิงมีประจำเดือนปวดท้องวันนี้บางทีเขาไม่กล้าบอกเราเขาอายเขาจะบอกพี่มิมพี่มิมมาบอกผม
ครับ ไม่ไหวอ่าอ่าฮะ ครับ
พี่โค้ชมิมก็จะไปคุยกับเด็กว่าทำอย่างนี้อย่างนี้
อืม
อ่าไปดูแล
คำถามสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งมีคนมาบอกโค้ชจุน เฮ้ยเลิกเถอะทำไปก็ไม่รุ่งอะบอลหญิงมันไม่ได้ไม่ได้ไปบอลโลกอยู่แล้วจะทำยังไง
เออวันไอ้คำพูดนี้ต้องให้พูดหลังจากเดือนพฤษภา
<laughs> ต้องรอดูกันอีกที
ครับต้องหลังจากเดือนพฤษภาแต่ต้องมีข้อแม้นะครับว่า
ครับ
จริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยถ้าใครใครอยู่กับวงการฟุตบอลนะครับใครที่มีความรู้ด้านโค้ชนะครับ การเตรียมทีมฟุตบอลอย่างน้อยนะครับต้องมีสองปีถึงสี่ปีที่จะเตรียมทีมไปฟุตบอลโลก
อืม ครับ
จะเตรียมทีมไปชิงแชมป์เอเชีย
ครับ
จะเตรียมทีมชิงแชมป์อาเซียน อย่างน้อยต้องสองปี
อืม ครับ
วันนี้ผม โค้ชจุนจตุพร
ครับ
นะครับกับทีมสตาฟโค้ช มารับงานสาม เอ่อสี่เดือน
สี่เดือน
ชิงแชมป์อาเซียน
อืม
กับสองปีนะครับเมื่อกี้ชิงแชมป์เอเชียสี่ปีใช่ไหมครับที่บอกต้องต้องเตรียมทีมเตรียมทีมสี่ปี
ครับ ครับ
ผมเตรียมทีมเก้าเดือน
โอ้
เพราะฉะนั้นผมจะฝ่าฟันไปให้ได้
อืมครับก็เป็นคำพูดคำมั่นคำสัญญานะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆที่ออกมาจากหัวใจของโค้ชจุนจตุพรประมลบานครับก่อนจะหมดรายการคนเป็นข่าววันนี้ครับท่านผู้ชมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับก็ คนไทยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการคมนาคมที่สะดวกรวดเร็วกว่าเนี่ยก็จะทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่าอนาคตของประเทศไทยต่อไปจะเป็นไงก็ไปพบกับกิจกรรมสร้างอนาคตไทย สองพันยี่สิบ ครับซึ่งครั้งนี้จะไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับโดยจะมีนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะไปร่วมงานด้วยนะครับนอกจากนั้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ก็จะมีดาราช่องเจ็ดนะครับมีซีศิวัฒน์มีน้องมะนาวสอนศิลป์ไปร่วมงานวันที่ ยี่สิบสาม จะพบกับดาราช่องเจ็ดครับน้องปุ๊กลุกฝนทิพย์มีออฟชนะพลและก็ศิลปินตลกก่อนบ่ายคลายเครียดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ครับมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เอ เอฟ ครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชไปพบกันได้ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์วันนี้คนเป็นข่าวคงยังหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับผมฉัตรกิจเพิ่มฤทธิ์และโค้ชจุนจตุพรประมวลบานก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ